ฝากกดไลค์กดแชร์เพจดีเจไก่ไลฟ์สดด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยฮะกดติดตามด้วยนะ
ดูเรือกลางสนามดิลงมาพ้นมาแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยให้ ทุกคนเลย เอาละครับคู่ระทึกใจ
ทั่วประเทศ บันทึกใจครับ โอเพ่นครับ
จะออกนะครับ
โอเพ่นครับคู่แรกนะฮะเด็กสวนทีมเจอกับช่างกบครับ
ระหว่าง เด็กสวนทีม
เด็กสวนทีมเจอกับช่างกบ
เจอกับ กบสุวนันท์สี่นะครับ
สวัสดีฮะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เอา ระเบิดเครื่องได้เลย
กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วย
เอาละครับคู่ระทึกใจของเรา คู่แรกวันนี้
มาดูครับคุณผู้ชมครับมาดูฮะ
อีกแล้ว ระวัง ดูสิว่าใครจะใครแน่ว่าใครระหว่างสวนเด็กสวนเทพประทับกบทางโกงอยู่น้ำเงินทางโกงอยู่น้ำเงินเด็กสวนเทพอยู่แดง
เพลงเพลงเพลง เพลง เพลง
ทางโกงอยู่น้ำเงิน
ดูครับคู่แรก
เด็กสวนเทพอยู่แดงเอาแล้วครับ
ไปครับไปครับไปครับ ไปครับตอนนี้แดงนำไปครับแดงนำไป ลายเส้นครับลายเส้น ลายเส้นครับลายเส้น
ปรากฏว่า
คู่แรกครับคู่แรกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงเพลงลุกมา ไปบอกพี่เสื้อเหลืองว่าให้ลงหน่อย
เดี๋ยวนะครับต้องดูกล้องนะครับดูกล้องมันแรงมากเลยนะครับ
ดูกล้องครับคุณผู้ชมครับดูกล้องฮะ
แรงเข้านะครับปรากฏว่า
ออก
เด็กสวนที
แต่พี่เสื้อเทาอะค่ะ
เข้าไป
ตรงนั้นก็ได้เอาโทรศัพท์ไป
ภารกิจเครื่องนะครับใจระทึกอีกแล้ว
เย็น มาดูครับคู่นี้มันครับคู่นี้มันครับ
ระหว่างช่างคนหนึ่งกับเด็กสวนทีมสอง
ชวีวงศ์สวัสดีฮะ มหาตุ่มครับสวัสดีครับ
ดูดิว่า ใครจะเร็วกว่าใคร
มหาตุ่มก้าหอยครับ <laughs> ยอดตรงนะขอบคุณมากครับวันนี้สนับสนุนดีเจไก่ด้วยนะสำหรับมหาตุ่มนะครับ
ใครจะมีฝีมือกว่าใคร ลมแรงไปหน่อยเลย
มาดูครับกำลังจะออกแล้วนะครับกำลังจะออกแล้วนะฮะ
เอาแล้ว แล้ว ระวังช่างนวลกับ
ไปแล้วนำไปครับนำไปครับหลานช่างหนวดนำไปครับนำไปนำไปครับมาดูครับสุดสนามแล้วครับ
แล้วก็เข้าเส้นชัยไป
สุดสนามฮะ ดูครับใครเข้าฮะ
ปรากฏว่า
ใครเข้าเอ่ย
แดงเข้านะครับแดงเข้า
แดงเข้าไปครับ แล้วหลานช่างหนวดเข้าไปครับ
หลานช่างหนวดหนึ่งเข้าไป
คู่ต่อไปนะครับช่างกบสองกับราชมนตรีนะครับ จับเชือกเข้าขอได้เลยครับ
เอาเสาเชือกมาเลยนะครับราชมนตรี
กี่สุดของความมันวันนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะบอกเลยครับ
สุดมันนะครับสุดมันครับ โอเคนะครับ
ยับกลับมาแล้วครับยับกลับมาแล้วครับ ครับหลานช่างหนวดครับ ครับ
เงินอย่าเพิ่งออกไปนะครับอย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวผมมีเวลาให้สอง ช่วยกันบอกด้วย
มาดูครับมาดูนะครับสำหรับคู่นี้ครับช่างกบกับหลานราชมนตรีนะครับ จะไปไม่ได้ครับโอ้โหจมครับจมฮะ
หางขาดราชมนตรีหางขาดเลยผิดพลาดจมเลย
โอ้ไม่ได้ดูครับไม่ได้ดูฮะนี่ครับ
เออช่วยกันช่วยกันแล้วช่วยน้องแล้วช่วยกันดึงขึ้นมา
จมครับจมครับโอ้โห
เอาเรือมาเอาเรือเข้ามา
จมครับ จมครับจมฮะจมครับ
เอาเรือใหญ่เข้ามาเลยเอาเรือใหญ่เข้ามา ไม่เป็นไรข้อผิดพลาดเวลาหางขาดครับ
จมครับจมฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนไม่เป็นไรนะครับ
ออกไปลำเดียวครับออกไปลำเดียวฮะช่างกบออกไปครับ
ออกหมอ ออกหมอหางขาด
ไปลำเดียวครับ
เอาคู่ต่อไปนะครับช่างหนวดสองกับช่างกบสามนะครับ
ขาด
เอฟ ซี นะฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแค่
โฆษกนะครับ
จมน้ำ
ปาปัดหัวกระบือครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ
ดับแล้วไม่เป็นไรหรอก
ดับแล้วดับแล้ว
นี่ครับเขาก็จะมีเรือกู้ภัยลำใหญ่มารอเลยฮะ
กู้นะครับกู้เรือก่อน
อ่ารอสักครู่นะครับกู้ขึ้นมาแล้วกู้ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นได้ไหมเนี่ยขึ้นได้ไหมเนี่ย มันสูงมากครับสูงมากครับ นี่ครับขึ้นแล้วครับ
อาช่วยกันยกใส่เรือลำนี้เลย ส่ง
เอกท่าไม้มาหรือเปล่า ยังไม่มั่นใจครับเดี๋ยวลองดูฮะ
เดี๋ยวให้รถมาใส่
จอดเอา
เอาจอดตรงนี้เลยแล้วเอารถมาใส่
จมครับจมครับหางขาดจมเลยครับ
สามแหวนต่อนี่นะครับสามแหวนต่อแต่โอเพ่นนะครับเตรียมตัวเลยแต่อย่าเพิ่งออกไปซ้อมนะ
หลานช่างโหนดสองอยู่แดงนะครับ
มาครับพี่ยับฮะหลานช่างหนวดมาแล้วครับ
จับลงสารอยู่น้ำเงิน
ครับ
มีกี่รุ่นนะฮะก็อยู่ที่ประมาณห้ารุ่นครับห้ารุ่น นิดสิริโชคครับสวัสดีครับ
สามแหวนนะครับมาสมัครได้เลยนะครับสามแหวน
เอาสามแหวนปีที่เก้าสามแหวนนะครับใครยังไม่ได้มาสมัครก็มาสมัครได้เลย เอา ติดเครื่องได้เลย
ช่างโหนกมานะครับช่างโหนกมานะฮะ
เอา ระหว่างกบกับหลานยัน ดูที่ว่าใครจะแน่ว่าใครกบกับหลานยันคนสองดูที่ว่าใครจะแน่ ออกแล้ว
มาแล้วครับคู่นี้ครับมาดูฮะ ไปแล้วครับไปแล้ว ตามอยู่ครับช่างโหนกตามอยู่ครับ หลานช่างโหนดนำไปครับมาดูสายส่งครับเรียบร้อย
ใช่
ว่าหลานช่างโหนดนะรู้สึกว่าวางหางก่อนด้วยนะครับ
หลานจะตูดเข้านะครับ
หลานช่างโหนดเข้าไปฮะหลานช่างโหนดเข้าไปครับ
รอบสองนะครับรอบสองจับเลยเนี่ย
แล้วก็ช่างกบไม่บาด้วยฮะ
แดงเข้า
แดงเข้าไปฮะหลานช่างโหนดเข้าไปครับหลานช่างโหนดเข้าไปครับ รอบสองนะฮะรอสักครู่นะครับคุณผู้ชมฮะสักครู่
เอาละ โอเคโอเค
ละ จับฉลาก
บรรยากาศวันนี้สบายครับวันนี้สบายนะฮะ อากาศไม่ร้อนครับ มาแล้วครับ โอ้หลานช่างโหนดวันนี้ต้องบอกเลยทีเดียวนะว่าเตรียมตัวมาดีมากครับแรงครับวันนี้ เตรียมตัวมาดีครับเตรียมตัวมาดีครับพี่ยับครับ มาครับช่างกบครับช่างกบว่าแรงครับว่าก็อยู่ครับ นะสำหรับรอบนี้นะครับก็จะมี
ไปเลยนะครับสาวไปเลย
เด็กสวนครับ
พาสาวเชือกมาเลยนะครับสาวเชือกมาเลย
เด็กสวนเข้าไปรำหนึ่งนะ
สายช่างหนวดอยู่แดงนะครับ จับกบหนึ่งอยู่น้ำเงิน
แล้วก็ช่างหนวดนะฮะช่างกบครับที่เข้าไปฮะ อันนี้เป็นรอบสองนะฮะคุณผู้ชมครับรอบสองครับ รอบสองนะครับ
อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับเดี๋ยวกำลังจะปล่อยเรือนะครับเดี๋ยวกำลังจะปล่อยเรือ
ก่อนนะครับดับเครื่องก่อนครับดับเครื่องก่อน
เออ เออ
เราจะปล่อยเรือครับดับเครื่องก่อน
หนุ่มบางบอกว่าเด็กสวนทีมสู้ๆนะ
ขับคันนี้มาไกลนะเนี่ยมาไกล
ดีนะรอบสองไม่เจอ
อ่าดับเครื่องก่อนดับ
หลานช่างหนวด <laughs> หลานช่างหนวดได้บายครับ
นี่ขับเรือมาจากนนทบุรีเลยนะเนี่ย
ขอบใจมาก
หลานช่างหนวดนะเข้ามาสามลำครับ
เดี๋ยวปล่อยเรือก่อน
เดี๋ยวปล่อยเรือก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไป
ปล่อยได้เลย
เอา
มาดูครับ
ติดเครื่องเลย ระวัง ช่างนวดหนึ่ง หลานช่างนวดหนึ่งกับช่างกบหนึ่ง
เอฟ ซีหวานเจี๊ยบครับผมพี่ปราโมทนะ
เอาแล้วติดเครื่องแล้วครับติดเครื่องตอนนี้ติดเครื่องแล้ว
ไพลีบอกว่าแดงตามเคยว่าอย่าเดาครับอย่าเดา
หลานช่างรวม
<laughs> มาดูครับมาดูฮะ หลานช่างหนวดกับช่างกบครับมาดูฮะ หลานช่างหนวดลงไปครับช่างกบตามอยู่ครับตามอยู่ครับไม่ตามนะครับมา เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้แรงจริงครับหลานช่างหนวดต้องบอกว่าเขาเตรียมมาดีมากครับงานนี้เตรียมมาดีมากครับออกตัวนี่พุ่งปรี๊ดเลยครับ
ปรากฏว่า
แดงเข้า
แดงเข้าไปครับแดงเข้าไปฮะ เอฟ ซี พี่อำเด็กสวนครับ
ปั๊มสัญญาณ
โอ้เด็กสวนเอฟ
มนุษย์ปั๊มสัญญาณ
ซีเยอะครับปาโนนะฮะเอฟซีเด็กสวนด้วยเรียบร้อยครับเรียบร้อยไปเลย
น้ำมันหมดเติมปุ๋ยเอาน้ำมันไปเติมไป เลยนะครับหลังแหวน
พี่ยับครับ
เรือไปที่นะครับครับ
พี่เกียรติมายังครับพี่เกียรติมาหรือยังครับพี่เกียรติหายครับ
สามแสนนะครับกินข้าวสามแสนนะครับพอสมัครไปเลยครับพอสมัคร
มาครับพี่ยับมาครับ
ตามเดินที่จ่ายตามเดินนะครับ
ได้พักครับพี่ยับได้ได้ได้พักก่อนนะครับ ต่อไปครับ
เอาคู่ต่อไปครับหกสอง
ช่างกบนะเจอกับ
สาม
เด็ก สวนครับ
เด็กสวนออกมาเลยเด็กสวน เด็กสวนอยู่น้ำเงิน
เอฟ ซี เด็กสวนนะฮะพลดลครับ
มาเลยครับเด็กสวนมาเลยอยู่น้ำเงิน
และช่างกบอยู่แดงครับเด็กสวนน้ำเงินครับ
สาวเชือกมาเลย